คณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบในจังหวัดเชียงใหม่
เกณฑ์ประเมินผลนะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับตามบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการตรวจเยี่ยมวันนี้นะครับก็อยากจะขออนุญาต
นำโดยพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 7 พระธรรมวชิรานุวัตร
หมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ สัก ขอคณะกรรมการสักสองท่านนะครับได้สอบถามนะครับ ซึ่งคณะกรรมการนั้นจะเมตตาสอบถามเรื่องอะไรก็เห็นสมควรตามสมควรเพราะฉะนั้นขอ
ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารกลาง โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ตลอดจนพระเถระในพื้นที่
ทางเนื่องจากที่ประธานสมัชชาศีลห้า
ร่วมในกิจกรรมนี้โดยพร้อมเพรียง
แห่งประเทศไทย
คณะกรรมการโครงการขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีล 5 นำโดยพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าวาดวัดปทุมคงคากรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 7 และในฐานะรองประธานอำนวยการโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 พระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าวาดวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมเจ้าคณะภาค 14 ลงพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดที่มีความโดดเด่นทั้งทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมการท่องเที่ยววิถีพุทธโดยช่วงเช้าคณะกรรมการได้ถวายกำลังใจกับวัดที่เป็นกำลังสำคัญต่อการเกื้อหนุนให้มีความสมดุลสัมพันธ์ระหว่างบ้านวัดโรงเรียนตลอดจนการนำหลักธรรมหลักแห่งศีลขับเคลื่อนสังคมเศรษฐกิจทั้งวัดพระสิงห์วัดพระธาตุดอยสุเทพวัดขันธารามจากนั้นพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเดินทางพร้อมคณะพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าวาดวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมเจ้าคณะภาค 14 ประธานกรรมการบริหารกลางโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 พระธรรมปัญญาภรณ์เจ้าวาดวัดตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์รองเจ้าคณะภาค 4 รองประธานกรรมการบริหารกลางโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 พระเทพรัตนนายกเจ้าวาดวัดพระธาตุหริภุญชัยเจ้าคณะจังหวัดลำพูนประธานกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 หนเหนือพระเถระพร้อมด้วยนายนิรัตน์พงษ์สิทธาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมลงพื้นที่ติดตามประเมินผลหมู่บ้านรักษาศีล 5 ที่วัดขันแก้วตำบลหานแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่โดยได้รับการต้อนรับด้วยประเพณีอันงดงามของชาวบ้านในพื้นที่ก่อนลงเยี่ยมชมโครงการที่เป็นรูปธรรมจากการนำศีล 5 มาขับเคลื่อนพร้อมร่วมพิธีมอบโคกระบือ2ตัวให้กับชาวบ้านวัดขันแก้วมีการดำเนินกิจกรรมตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ที่โดดเด่นด้วยการขับเคลื่อนตามแนวทางบวรคือบ้านวัดโรงเรียนมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสนับสนุนส่งเสริมศีล 5 ให้กับประชาชนได้อยู่ในกรอบกติกาของชุมชนไม่ขัดต่อศีลธรรมผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เห็นความสำคัญแต่งตั้งคณะกรรมการด้านต่างๆและประสานความร่วมมือกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหานแก้วในการออกตรวจพื้นที่เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาสร้างความปลอดภัยให้ชีวิตและทรัพย์สินประชาชนมีการแต่งตั้งคณะทำงานช่วยเหลือโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ดำเนินการทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหานแก้วหรือออมวันละบาทโครงการกองทุนชาปนกิจหมู่บ้านโครงการลานธรรมลานวิถีไทยกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา งานบุญปลอดเหล้าปลอดอบายมุขและยังเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำตำบลหารแก้ว เป็นทั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมสาขาวัดอรัญญวาสจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 17 ดำเนินกิจกรรมวิถีพุทธส่งเสริมโรงเรียนการรักษาศีล 5 โรงเรียนสุจริต และมีการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม อัตลักษณ์ชุมชน มีการส่งเสริมอาชีพกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ปั่นลักษณะหรือกาแฟล่านาย โคมไฟ การปั้นหม้อ และศิลปะหัตถกรรมต่างๆ เป็นต้นคณะกรรมการโครงการขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีล 5 ได้ร่วมกันประเมินผล และสรุปให้คำชี้แนะ โดยพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีให้ยึดหัวใจสำคัญของศีล 5 นั่นคือมีศีลมีสุข สามัคคีปรองดองสมณฉันท์เป็นพื้นฐานสำคัญต่อการพัฒนาคนสังคม สู่การพัฒนาเศรษฐกิจ
หัวใจของโครงการคือการสร้างความปรองดองสมานฉันท์วันนี้มีทั้งคณะสงฆ์มีทั้งผู้ว่ามีทั้ง ส่วนราชการทุกภาคส่วนก็มีผู้กำกับอะไรมารวมกันนี่อันนี้ทำได้ดีมากต้องชมนะชมแล้วคณะสงฆ์เราก็อยากให้ไปต่อยอดด้วย เพราะมันรับรองโครงการหมู่บ้านศีลห้านี่ให้มั่งคั่งยั่งยืนมั่นคงจริงๆก็ฝากไว้เท่านี้แล้วก็สรุปคงจะสรุปเที่ยวนี้นะแล้วขอขอบคุณกรมพัฒนาให้เอาหมู่บ้าน วัด ขันแก้วแห่งนี้อำเภอหางดงเป็นแบบอย่าง
ขณะที่พระธรรมวชิรานุวัตรกล่าวว่าการลงพื้นที่มาให้กำลังใจคณะสงฆ์ที่ดำเนินการโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 และหลังจากนี้จะมีการดำเนินการร่วมกับสำนักปฏิบัติธรรมทั่วประเทศตามนโยบายของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีประธานอำนวยการโครงการ ซึ่งในเร็วๆนี้จะได้มีการประชุมสำนักปฏิบัติธรรมทั่วประเทศเพื่อที่จะหาแนวทางในการดำเนินการโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ร่วมกัน
กราบขอบพระคุณทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงขอรับท่านผู้ว่า